สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะพบกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านสวนออร์แกนิก USA ค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูต้นพริกขี้หนูขาวนะคะ เนี่ยค่ะ คุณแม่ปลูกไว้ตั้งแต่ต้นซัมเมอร์ตอนนี้ได้ประมาณสัก เกือบเกือบ4 เดือนนะคะเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้พริกขี้หนูขาวสายพันธุ์นี้นะคะเพื่อนๆคะ ดกมากๆเลยเห็นไหมคะ อันนี้หนึ่งต้นเท่านั้นนะคะเนี่ยแค่แบบว่า วิธีปลูกนะคะเคล็ดลับเนี่ย เราจะโน้มกิ่งเขานะคะ เนี่ยพอต้นเขาสูงได้สักประมาณ 1 ฟุต 1 ฟุตครึ่งเนี่ยเราก็จะโน้มกิ่งเขาราบลงกับพื้น แล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยแตกกิ่งก้านสาขานะคะเพื่อนๆ พอกิ่งเยอะ ปุ๊บเนี่ย ลูกเขาก็จะเยอะนะคะเห็นไหม นี่น่าเสียดายนะคะว่าเนี่ยที่รัฐแมริแลนด์ของเราเนี่ยตอนนี้หน้าหนาวใกล้จะมาแล้วเนี่ยพริกเราก็พอเริ่มหนาวก็จะเริ่มแบบปลูกไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ คุณแม่เพิ่งลองปลูกพริกขี้หนูขาวสายพันธุ์นี้นะคะ ปีนี้เป็นปีแรกผลลัพธ์เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็อย่างที่เห็นนะคะ ตอบรับดีมากแล้วก็ เขาไม่มีศัตรูพืชนะคะเนี่ยคุณแม่ปลูกแบบออร์แกนิกนะคะ เราไม่ได้ใช้ สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงอะไรนะคะ เนี่ย ดูสิคะขนาดว่าเราแบบปลูกแบบไม่ได้ฉีดอะไรเลยเนี่ยเขาไม่มีศัตรูรบกวนเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิ เม็ดแบบสมบูรณ์มากเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม อุ้ยดกมากๆเลยเดี๋ยว ปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปนะคะ คุณแม่จะปลูกให้เยอะๆเลย เนี่ยค่ะ อันนี้คือ มีกี่ต้นนะ อันนี้หนึ่งต้นนะคะสองต้นสามต้น ทั้งหมดนะคะในเนี่ยสี่ต้นนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยถ้าเราโน้มกิ่งปุ๊บเนี่ยจะทำให้ เขาแตกกิ่งเยอะแล้วก็พุ่มเขาจะใหญ่นะคะ พอพุ่มใหญ่ปุ๊บเราก็จะได้ลูกดกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูทางนี้ก็มีค่ะ อันนี้ก็เป็น พริกขี้หนูขาวนะคะ อันนี้แค่ต้นเดียวนะ เนี่ยคุณแม่โน้มกิ่งลงมาเห็นไหมคะ จะสังเกตเห็นว่าทำไมต้นเขาไม่ตั้งตรงใช่ไหม ก็เป็นเพราะว่าเราโน้มกิ่งเขานะคะ ให้เขาราบลงกับพื้นนะ ดูสิ ดกมากๆเลย เนี่ยพอเขาเริ่มแก่ สีเขาก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวอ่อนเป็นแบบขาวๆนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นสีส้มแล้วก็สีแดงนะคะ จะแดงเวลาเขาสุกจะแดงแต่ว่าไม่แดงเข้มเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็กำลังห่ามๆเนาะ เดี๋ยวมาดูต้นหงอนไก่ค่ะเพื่อนๆ นี่หงอนไก่สายพันธุ์นี้คุณแม่ปลูกปีแรกเลย ฟูมากๆเลยนะ เห็นไหม อุ้ยแบบเป็นเหมือนแบบกำมะหยี่อะค่ะเพื่อนๆคะ ดู texture ของเขาแบบโอ้ย อันนี้แค่ต้นเดียวนะ นี่ อันนี้ปลูกใกล้กันปลูกสองต้น ดูสิคะ แบบใหญ่มาก มาดูทางนี้ก็จะมี ดาวเรือง คุณแม่ปลูกแซมไว้เพราะว่ามันช่วยไล่แมลงได้เนาะ เนี่ย อันนี้เป็นพริกBig Daddy นะคะ ชื่อเขาอะ ดกมากเลย เห็นไหม อุ้ยอันนี้เป็นเหมือนแบบปลายๆเขาไหม้แดดค่ะเพื่อนๆจ๋าแดดแรงมากเลย เวลาเขาสุกนะคะ เขาจะมีสีแดง นะคะ พันธุ์นี้เอ้ยขออภัยค่ะ เวลาสุกจะมีสีเหลืองค่ะ นะคะ อันนี้เป็นพริกที่ หวานกรอบแล้วก็อร่อยมากค่ะ อันนี้เป็น พริกระฆังหรือว่าที่เราเรียกกันว่า bell pepper นะคะ นี่มาดูกัน ทางนี้ก็มี อันนี้ดาเลียนะคะ ช่วง fall เนี่ย ช่วงหน้าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเขาดอกเขาจะเยอะหน่อยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เพิ่งจะเริ่มเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะ ดอกเล็กๆ นี่กำลังบานก็มีนะคะ ที่บานแล้วก็มีเนาะ เดี๋ยวมาดู อันนี้ก็จะมี อันนี้คุณแม่ปลูกไว้ให้ผึ้งนะคะ บ้านเราเลี้ยงผึ้งด้วย นี่ก็มีหงอนไก่ หงอนไก่อีกพุ่มหนึ่งเห็นไหมคะ สวยมากเลย นี่อันนี้เป็นพริก ตะกิล่าไฮบริดค่ะเพื่อนๆ อ๋อดูสิ สีม่วงสวยค่ะ ทางนี้ก็มีหงอนไก่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสีส้มเนาะ นี่พันธุ์นี้จะสูงหน่อยนะคะ ต้นสูงประมาณสัก3-4 ฟุตเนาะ อันนี้ก็จะเป็นป่า พริกของคุณแม่เนาะ จะดูเกะกะหน่อยเพราะว่า ต้นพริกก็อย่างที่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ไม่ได้ปลูกให้เขาตั้งตรง เราจะโน้มกิ่งเขานะคะ ก็เลยดูเหมือนแบบเขาจะแบบดูเหมือนเกะกะระเนระนาดนิดนึงเนาะ นี่ดูสิอันนี้ยังไม่สุกเลยหนาวจะมาแล้วค่ะเพื่อนๆพริกอะ เนี่ย นี่ก็จะมีอันนี้พริก พริกขี้หนูพันธุ์พุ่มนะคะ เห็นไหมดกนะคะ พันธุ์นี้เผ็ดแล้วก็หอมมากเลยทำน้ำจิ้มเนี่ยอู้อร่อยมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดกเชียว คุณแม่จะเก็บไว้ทำพันธุ์เหมือนกัน ปีหน้านะคะ จะได้ปลูกอีก พริกสายพันธุ์นี้ที่คุณแม่ไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือว่า ต้องระวังเวลาเก็บนะคะ เราต้องค่อยๆแบบเอากรรไกรปลายแหลมๆเล็กๆอะค่อยๆตัด ถ้าเราดึงบางทีเขาก็จะหลุดออกมาแบบเป็นยวงเลยนะคะ เนี่ยทำให้เรา เสียพริกที่ว่ายังอ่อนอยู่นะคะ เนี่ยดึงมั่วๆก็ไม่ได้นะคะ ต้องใช้กรรไกรตัดเนาะ มาดูบานชื่นค่ะ อันนี้เป็นบานชื่น เลมอนพีชนะคะ ดูสิ สวยมากเลยอะ โอ้ย ดูดอกเขาสิคะ ดกด้วยนะ อันนี้ป่าพริกนะคะ ดู สวยมากเลยอะ พอเริ่มค่ำแล้วก็ ยุงก็จะเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ต้อง รีบขึ้นบ้านแล้ว โอเคค่ะ วันนี้คุณแม่จะพาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว วันหลังคุณแม่จะพามาดูต้นอย่างอื่นมั่งเนาะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย